ตัดต้นมะเฟืองตรงนี้เพราะว่ามันจะ กิ่งมันจะ มาติดทางบ้านเนี่ยให้ตัดทางทางกิ่งทางนี้ออกไป ต้นมะเฟืองต้นนี้ ลิดกิ่งให้มันน้อยลงเป็นการแต่งกิ่งไปในตัว มะเฟืองต้นนี้กิ่งมันจะละไปที่บ้านให้ตัดกิ่งบางกิ่งออกไป เป็นการละกิ่งเล็กๆออกไป แต่ตัดแต่งกิ่งไปในตัว ต้นมะรุม ต้นมะรุมเนี่ยเราได้ตัดกิ่ง ไปบ้างแล้ว คราวนี้ก็ไม่ต้องตัดอะไรมากปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เพียงแต่ตัดกิ่งทางด้านที่มันจะไป ติดทางบ้านเนี่ยให้ออกลง ตัดกิ่งทั้งที่ติดติดทางบ้านลง อย่าให้มัน โตไปแตะตัวบ้านได้ ส่วนไอ้อื่นๆเนี่ยให้ให้เว้นไว้เพราะตอนนี้มันกำลังมีฝักงามมากเลยเสียดายถ้าตัดไปแล้วเดี๋ยวฝักมันจะ ไม่โต กิ่งต้นมะรุมที่มันจะมาที่บ้านเนี่ยที่มาตัดที่บ้านเนี่ยให้ตัดออก มันจะได้ไม่มา แตะตัวบ้านมดจะได้ไม่เข้ามาในบ้าน ต้นตีนเป็ดหน้าบ้านเนี่ยกิ่งมันละสายไฟ กิ่งละสายไฟมากเลย กิ่งมันละสายไฟด้านหน้าเนี่ย ให้ตัดออก ให้ตัดกิ่งทางด้านนี้ออก เพราะว่าไม่นานเดี๋ยวมันก็งอกไปโดนสายไฟอีก ทำให้สายไฟขาดได้ให้ตัดออกให้หมด ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยมันสูงมาก เรากลัวว่า ถ้ามันสูงมากเกินไปเนี่ยกลัวมันจะ เจอพายุแล้วมันจะล้มหักลงมา จะเป็นอันตราย มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็อยากจะปรึกษาเขาว่าควรจะตัด ให้มันสูงแค่ แค่ครึ่งเดียวพอไหม เราจะตัดได้หรือเปล่า หรือว่าจะปล่อยไว้แล้วมันก็จะไม่เป็นไร กิ่งต้นด้านนี้ให้ตัดออกให้หมด เพราะมันจะละสายไฟรวมทั้งไอ้ต้นตีนเป็ดหน้าบ้านนั่นด้วย เนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยให้ตัดออก กิ่งทางด้านนี้ให้ตัดออกให้หมดเป็นการ แต่งกิ่งต้นมะม่วงด้วย กิ่งไม้ทางด้านนี้ให้ตัดออกให้หมดเลยอันไหนที่มันละสายไฟเนี่ย ตัด ตัดออกให้หมดอย่าอย่าอย่าตัดน้อยๆตัดให้เยอะๆเลย เผื่อมันงอกมาให้อีกนานกว่าจะงอกมาโดน เพราะว่าถ้ามันโดนสายไฟแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ไฟสายไฟขาด เนี่ยต้นนี้ที่มี สายไฟอะไรพวกเนี้ยให้ตัดออกให้หมด เนี่ยสายไฟ มันละสายไฟ ตัดออกให้หมดเลยพวกนี้ กิ่งไม้ที่ไปละสายไฟต้องตัดออกให้หมด ต้นนี้ก็เหมือนกันอาจจะต้องตัดกิ่งใหญ่นี้ออกไปเลยก็ได้ ต้นพญาสัตบรรณอันนี้มันมีต้นมะม่วงมีกิ่งยื่นออกไปเนี่ยละสายไฟนี่ต้องตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งออกไปเลย นะมาละสายไฟอันนี้ ชัดเจนมาก รวมทั้ง ทางด้านนี้ด้วย เนี่ย ต้นมะม่วงทางด้านนี้ละสายไฟเยอะให้ตัดออกให้หมด เพราะว่ามันจะทำให้ สายไฟขาดได้ ทางด้านนี้ตัดออกให้หมดเลยเนี่ย กิ่งไม้ที่เป็นละสายไฟ ตัดออกให้หมด อันนี้เป็นต้นขี้เหล็ก กิ่งมันเยอะมากเลยอยากจะให้ลิดออก กิ่งเล็กๆให้ลิดออกไปบ้าง เพราะว่ามันบังแสง ต้นอื่นด้วย มันทำให้ต้นไม้ ต้นอื่นไม่สามารถที่จะโตได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นขนุนต้นนี้ ถูกมันบดบังแสงไป ต้นโคกปีบ อันนี้หน้าบ้านก็สูง จะต้องตัดให้มันเตี้ยลงหรือเปล่า หรือว่ามันแข็งแรงพอที่จะไม่ล้มลงมา ส่วนต้น ต้นนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องตัดเลยเลย หูกระจง มันดีอยู่แล้วอยู่ตรงกลาง ต้นชมพู่เนี่ยกิ่งไหนที่มันใกล้ ทางบ้านให้ตัดออกให้หมด แล้วก็ ใบมันเยอะอยากให้ตัดแต่ง ใบออกหน่อย ต้นไม้ต้นนี้มันมีกิ่ง แล้วก็มี กิ่งบางกิ่งมันจะทำให้ไปพาดสายไฟก็ตัดออกไป ดอกเหลืองๆนี่คือต้นขี้เหล็ก มันแผ่กิ่งก้านได้เร็วมากเลยโดยเฉพาะหน้าฝน อยากให้ให้ลิดออกให้มันเกือบโกรนเลย ต้นขี้เหล็กเพราะเดี๋ยวมันจะแตกออกเองได้ง่ายมาก ตัดต้นขี้เหล็กออกไปเพื่อมันจะได้ไม่บดบังแสงต้น ขนุนต้นนี้เพราะขนุนต้นนี้งามมาก พวกต้น มะม่วงก็ให้ลิดกิ่งออกเป็นการตกแต่งกิ่งไปในตัว